สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชวนชมบอนสีนะคะ ช่องที่มีแต่บอนสีสวยๆ แล้วก็ช่อชวนชมที่งามๆนะคะ ฝากเพื่อนๆได้ชมกัน อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะว่าตอนนี้มีอะไรบ้างที่พอได้ชมนะคะ เพื่อความรื่นเริงบันเทิงใจนะคะสำหรับคนที่รักบอนสีทุกๆท่านนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนสีมณีนพรัตน์นะคะ บอนสีที่มีความด่างสวยงามนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ เป็นต้นจอมแล้วนะคะ เพราะว่าทำจำนวนน้องไปแล้ว แต่ว่ายังไม่โตนะคะ ต้นนี้ก็คือปราสาททองด่าง หรือว่าเศรษฐีเงินล้านนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ามณีนารานะคะ ก็มีความด่างเขียวชมพูน้อยๆนะคะ แล้วก็มีเม็ดบางๆนะคะ สวยงามอยู่ ต้นนี้ชื่อว่าเทวาสุริยันนะคะ เทวาสุริยันกำลังเริ่มสวยงามนะคะ ก็ได้มาตั้งแต่ยังเบบีอยู่นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าโชค15ชั้นนะคะ บอนสีโชค15ชั้น แต่ละต้นในตู้นี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะคะ เพิ่งเริ่มโต ได้มาแต่ละต้นก็ราคาก็ยังดีอยู่นะคะ บางต้น ต้นนี้เศรษฐีปีชวด ได้มาใหม่นะคะ ต้นนี้ เอฟมาใหม่ เศรษฐีปีชวด ด่างสวยงามนะคะ ต้นถัดมานี่ก็โวคาโน่นะคะ บอนสีโวคาโน่ที่เขาด่างน้อยนะคะ แต่ก็ ด่างสวยงาม ต้นนี้มีหน่อแล้วนะคะ เดี๋ยวได้อีกสักใบหนึ่งก็จะแยกหน่อนะคะ ต้นนี้ก็เป็นหน่อสาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีที่ทำจำนวนไปแล้วนะคะ มีแต่ต้นที่เป็นเผือกทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เผือกในที่นี้ก็หมายถึงว่าใบน้องจะด่างขาวแทบทุกต้นเลยนะคะ น่าจะได้แต่ว่าก็ได้น้อยนะคะ ที่พอจะได้ชมบ้าง นี่ก็เป็นโวคาโนอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ด่างสวยงามนะคะ ต้นนี้ด่างสวยนะคะ ด่างแต่พอสวย ไม่มากไม่น้อยนะคะ นี่ก็มณีล้อมเพชรนะคะ ต้นที่ด่างน้อยตั้งแต่ได้แม่เข้ามาตั้งแต่ราคายังแรงอยู่เลยนะคะ ต้นนี้นะคะเด่นที่สุดในตู้นี้เลยนะคะ เพราะว่าสีต่างจากเพื่อนนะคะ ชื่อว่า บับเบิ้ลบี เจน 2 นะคะ น้องมีชื่อว่า บับเบิ้ลบี เป็นบอนเหลือง บอนด่างเหลืองเขียวนะคะ ป้ายเขียว กำลังโตเป็นสาวนะคะ เริ่มแบบวัยรุ่นนะคะ ต้นนี้ก็เพชรติวานนท์นะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ เพชรติวานนท์ ต้นถัดมานี่ก็เป็นหลวงตาเมืองนะคะ หลวงตาเมืองที่ด่างพองามนะคะ ถัดมานี่เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าโรสนะคะ โรส ด่างสวยมากนะคะ ล้นกระถาง6แล้วนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้น้องเลย ต้องอยู่ในความแออัดกันไปก่อนนะคะ ต้นนี้ปีศาจแดง ปีศาจแดงหน้าหวานๆนะคะ หน้าไม่เหี้ยมสมชื่อเลยนะคะ บอนสีปีศาจแดง ก็ล้นกระถาง6แล้วนะคะ สวยมาก ต้นนี้ก็สีกาญจนาภิเษกเจน2นะคะ มีความสีชมพู สีชมพูป้ายเขียวนะคะ หรือเขียวป้ายชมพูก็อยู่ด้วยกันนะคะ ต้นนี้ก็โชคล่ำซำนะคะ ก็ไม่ได้มีด่างพาสเทลอะไรนะคะ ก็เป็นโชคล่ำซำหน้าเดิมๆนะคะ แต่ก็ด่างสวยมาก แต่ละใบเขานะคะ ดูเส้นในลวดลายในใบสวยงามนะคะ โชคล่ำซำ ต้นนี้ก็มณีลักษมีนะคะ ก็ล้นกระถางอีกแล้วนะคะ ยังไม่ได้อัพไซส์กระถางให้เลย นี่ก็เป็นต้นจอมรัตนรุ่งเรืองนะคะ ทำจำนวนไปแล้วก็กำลังเริ่มโตนะคะ เดี๋ยวก็จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ นี่ก็บอนสีณเมืองนนท์นะคะ ต้นก็เป็นโวเคโนอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็ยังเล็กอยู่ นี่นะคะ หน่อของโวเคโนต้นนี้นะคะ เพิ่งได้ใบเดียวนะคะ นี่ก็เป็นต้นจอมดารานพรัตน์นะคะ ต้นแม่ของเบบีทุกๆต้นที่แบ่งให้เพื่อนๆนะคะ จอมเขาก็กำลังสวยงามเลยนะคะ ดารานพรัตน์ต้นแรกนะคะ ต้นแรกของสวน ต้นนี้ก็บอนสีมณีพันแสงนะคะ ดูความเป็นสีชมพู วิ่งรอบใบนะคะ กระดูกก็สีชมพู สวยงามมากนะคะ บอนสีมณีพันแสง ต้นนี้มีชื่อว่าทองทับทิมนะคะ ไม่มีจำนวนนะคะทุกคน ผ่าแล้วแต่ว่าก็ยังไม่งอกนะคะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงยากพอสมควรนะคะสำหรับบอนสีทองทับทิมนะคะ เลี้ยงมาปีกว่าแล้วนะคะ หน่อก็ไม่มี ผ่าก็ไม่งอกนะคะ ก็คงจะจบอยู่แค่จอมนี้นะคะ ทองทับทิม ต้นถัดไปนู่นก็ บัวสวรรค์นะคะ ก็เป็นต้นจอมอีกเช่นกัน สีบัวสวรรค์ ต้นนี้ก็ซับพูนผลนะคะ ต้นแม่ที่ แบ่ง เบบีให้เพื่อนๆนะคะ นี่ก็บุษรินนะคะ นี่ก็ดารานพรัตน์อีกต้นหนึ่งนะคะที่ ได้มาใหม่นะคะ เอฟเข้ามา ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอฟเข้ามาอีกนะคะ ทั้งๆที่มีอยู่แล้ว นี่ก็โวคาโนอีกต้นหนึ่งนะคะ โวคาโนต้นนี้สีชมพูนะคะ ต้นนี้พรเจ้าสัว ยังเล็กอยู่นะคะ ของขวัญ ก็เก็บไว้ดูนะคะ สวยงาม ต้นนี้เป็นปีศาจแดงแผลงนะคะ ก็ยังไม่มีความด่างอะไรออกมา ก็ลุ้นๆกันไปก่อนนะคะ แวบๆนี่ก็ โวคาโนแผลงหรือว่าภูเขาไฟฟูจินะคะ ก็ยังเล็กอยู่ ท่าทางก็คงจะเลี้ยงยากพอสมควรนะคะ เพราะว่า ด่างเยอะนะคะ ด่างเยอะก็จะโตช้า นี่ก็มณีพันแสงอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นเดียวไม่พอก็ต้องมีต้นที่สอง ต้นนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าเพชรเมืองย่า นะคะ ก็สีชมพูหวานนะคะ โดดเด่น เพชรเมืองย่า มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือบอนสีแบล็คพิงค์นะคะ แบล็คพิงค์ แบล็คพิงค์ยังไงก็คือมีสีชมพู ป้ายชมพูนะคะ สวยงามแล้วก็มีเม็ดทั่วใบนะคะ เม็ดเยอะกว่ามณีล้อมเพชรนะคะ ก็ต้องรอให้โต กว่านี้อีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะนำบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ